ป๊าดน้ำปลาร้านัวมากเลยจ้า ปลาดุกหล่นปลาร้าจ้าเพื่อนๆนี่ ปลาดุกหล่นปลาร้าจ้านัวมาก ปลาร้าทำเองจ้านี่ โอ้ ปิดเตาแล้วสงสารฝรั่ง อืม สงสารฝรั่งจ้ะ นี่ต้มทำน้ำกะทิ ไม่พอแกงน้อยเอ้ย ไม่พอแกง เนี่ย ตำน้ำพริก นี่ถั่วต้ม อืมทำน้ำกะทิก่อน น้ำตาลก็ไม่พอพรุ่งนี้ฝรั่งไปซื้อให้จ้ะ กับผัก ฝรั่งบอกเธอจะมาทำจุกลูกอย่างนี้เอาฉันก็คิดว่าฉันจะแกงไอ้นี่ไง อืม นัวมากเลยจ้าเพื่อนๆนี่ ว้าว ตักออกให้เย็นแล้วเราจะได้แกะใส่ครกจ้ะ เห็นไหม ปลาดุกต้มหม้อปลาร้าล้างอย่างดีล้างแบบ น้ำส้มสายชูล้างเกลืออย่างดีจ้ะ ว้าว โอ้คือทอดอีแม่เด้อีแม่มากหลาย เอาออกเราจะได้แกะได้ง่ายๆไงจ๊ะ ให้เย็น โอ้ยหอม ไม่เคยหล่นกินสักทีเกรงใจฝรั่ง นี่ เห็นไหมน่ากินไหมนี่ ตำน้ำพริกไปวัดจ้ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ฝรั่งไปเปลี่ยนรถแล้วไปเอาผักให้ อืม ผัวเราดีไหม เนี่ยจ้ะ หล่นน้ำปลาร้า เขารู้สึกแต่ตอนคั่วพริกเขาบอกว่าเปิดเตาตัวดูดเปิดแล้ว อันนี้หม้อต้มถั่วไงเนี่ยถั่วแดง เคี่ยวน้ำกะทิก่อน อืม โอ้ยเนี่ย หุงข้าวแล้วเดี๋ยวจะกินขยำข้าวสักหน่อย เราต้องทำใส่บาตรก่อนไงเราจะมากินก่อน ใส่บาตรไม่ได้ โอ้ยเนี่ย เห็นไหมน้ำปลาร้าเห็นไหม โอ้ my god อืม เนี่ย เดี๋ยวไปเมืองไทยจะเอาหม้อเขียวมาสักลูกมาหล่นปลาร้า อืม เห็นไหมจ๊ะ เสร็จแล้วจ้า ถั่วลงไปเลย ถั่วลงไปเลยจ้า น่ากินไหม นี่ ตั้งไว้เลยจ้า น้อยเอ้ย ไม่พอแกงจ้า ต้มแล้วนะสองสามน้ำ น้อยไงก็เลยเปลี่ยนใจ อืม เปลี่ยนใจหล่นปลาร้าดีนะซื้อมางั้นไม่ ไม่มี อะไรใส่บาตรเลยเนี่ย อืม แวะซื้อร้านไอ้อิ๋ววันนี้ไง เนี่ย พริกหอมกระเทียมคั่วจ้ะ โอเค ไว้เจอกันใหม่จ้า นี่ ปลาดุกหล่นน้ำปลาร้าจ้า เดี๋ยวปลาดุกนี่แล้วก็จะแกะละ แกะตำ ครัวมาดาม ครัวมาดามติดดินจ้า เคี่ยวให้กะทินี่ ปล่อยเลย โอเคนะคะ ยังไงฝากติดตามด้วยจ้า หอมมากเลยจ้า ปลาร้าทำเองนะจ้า อืม หอมมาก เป็นตาแซ่บบ่หัวเหอเอาหมดเลยเห็นไหมปลาดุกล้างอย่างดีจ้า ล้างน้ำส้มสายชู เกลือน้ำส้มสายชูไม่มีมันเลยเห็นไหม ปกติเขาจะมันไงปลาดุกอ่ะ อื โอเค บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย หลับฝันดีทุกคนนะจ๊ะ อืม บ๊ายบาย